มาแล้วจ้ารีวิวหมาเพื่อนบ้าน อี พี ห้า ตามติดชีวิตแม่มาดูกันเมื่อเช้านางกลับบ้านค่ะ ฝนตกก็มานั่งรอใต้ต้นไม้ เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย เปียกหมดแล้ว เอาละคนในก็อยากออกคนนอกก็อยากเข้าไม่ต้องเลยอ้วนเข้าบ้านไปเลยตุ๊ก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 วิ่งเข้าบ้านแล้วพากันเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน นอนแป๊บกำลังหลับอยู่ดีๆ แม่ลุกแล้วแม่ลุกแล้ว เอ้ยแม่ไปไหน เอ้ยขี้เกียจจังแต่ตามนะ เฮ้ย เอ้ยแม่ไปไหนแม่ไปไหนอ๋อเข้าห้องน้ำเหรอ ไม่เป็นไร นอนรอข้างหน้าก็ได้ แม่เสร็จแล้ว ออกมาแล้วเหรอ ตามดีไหมเนาะตามดีไหมเนาะตามดีไหมเนาะ ตามดีกว่า วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ่าวุ่นวายกันนุ้ยวิ่งสวนหน้าสวนหลังกันทั้งวันอ่านอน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 กันได้แล้ว อยู่เฉยๆบ้างเถอะ อ่าแม่ออกไปข้างนอกถ้าเรื่องข้างนอกนี่ไม่ต้องห่วงเลยนำหน้าเลยจ้าทั้งคู่นำหน้าไปแล้ว แม่กลับเข้าบ้านมาแล้วอ้าวอ้วนดำไปไหนดำไปไหนดำหายไปไหน อยู่นี่ หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่มาช้าแต่มานะรอหนูด้วยอาจ้า ถ้ายังไม่เบื่อดำเดี๋ยวจะทำรีวิวให้บ่อยๆนะคะ